สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลในช่วงนี้นะครับ เกี่ยวกับสินค้าแพง แล้วก็เกี่ยวกับวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ ซึ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันไปทั้งประเทศนะครับ ความคืบหน้าของวันนี้นะครับ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีกหน่อยแล้วนะครับ ก็คือจะเกี่ยวกับบัตรคนจนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางรวมทั้งประกันสังคมแล้วก็คนละครึ่งด้วยนะครับ ข่าวนี้นะครับมาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับบิ๊กตู่แจงยิบ 5 มาตรการช่วยชาวบ้าน บัตรคนจนร้านค้าคนละครึ่งเตรียมเฮ รัฐเร่งช่วยเหลือ ย้ำตึงราคาดีเซลให้นานที่สุด วอนผู้ประกอบการหั่นกำไรช่วงภาวะวิกฤต เมื่อเวลา 11.45 น. วันที่ 16 มีนาคม 2565 คือวันนี้เองนะครับ ประมาณตอนเกือบเที่ยงนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ว่า ในการหารือข้อเสนอมาตรการบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์รัสเซียและยูเครนและภาวะราคาพลังงานสูงทำให้อย่างอื่นตามขึ้นไปทั้งหมด ขณะนี้มีหลายอย่างด้วยกันในเรื่องน้ำมัน เราพยายามจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน 30 บาทต่อลิตรตรงนี้ไปก่อน ซึ่งราคาจริงสูงกว่านี้มาก ที่ผ่านมาได้ใช้กองทุนน้ำมันที่ติดลบอยู่ในปัจจุบัน ต้องหาเงินจากตรงอื่นมาเติมในส่วนนี้ นี่นะครับน้ำมันดีเซลยังดีนะครับ ช่วงนี้รัฐบาลตรึงอยู่ที่ 30 นะครับ ส่วนน้ำมันเบนซินตอนนี้ถ้าใครใช้รถจะรู้ดีนะครับ ตัวผมเองนะครับรถผมเติมเต็มถังปกติจะประมาณ 600-700 นะครับ วันนี้ผมเติมเต็มถังหมดเข้าไป 1,200 กว่าบาทนะครับ ขึ้นมาเท่าตัว ช่วงนี้ใครใช้รถใครใช้น้ำมันเบนซิน บอกได้คำเดียวนะครับว่าเหนื่อยกว่าเดิมเยอะ ทั้งนี้รัฐบาลจะพิจารณาสถานการณ์ราคาน้ำมัน และต้องกำหนดมาตรการต่อไป ช่วงนี้ถ้าเราทำได้ไปจนถึงที่สุดแล้วของงบประมาณที่มีอยู่ อาจต้องมีมาตรการอื่นเพิ่มเติมขึ้นมา ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนด้วย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤต นายกกล่าวว่าการช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน จะต้องพิจารณาลดรายจ่ายของนายจ้างและลูกจ้าง ซึ่งให้กองทุนประกันสังคมไปดำเนินการ รวมถึงการช่วยเหลือการขาดแรงงานก็จะพิจารณา ขณะนี้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเพิ่มเติม นี่นะครับ งานนี้จะมีเกี่ยวกับกองทุนประกันสังคมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามาตรา 40 จะมีผลหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ด้านการเกษตรมีหลายเรื่องทั้งอาหารสัตว์ ปุ๋ย วันนี้ตนสั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.
ได้พิจารณาความช่วยเหลือเรื่องปุ๋ยเคมีราคาแพงเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร เพราะปัจจุบันปุ๋ยมีการนำเข้าจากต่างประเทศหลายประเทศเขาก็ต้องเก็บไว้เช่นกันไม่อยากส่งออกเพราะเขามีผลกระทบ เราจึงต้องแก้ปัญหาเรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพหรือที่เรียกว่าปุ๋ยสั่งตัดให้เหมาะสมกับชนิดของพืชแต่ละชนิดซึ่งอยู่ระหว่างการหารือพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าส่วนกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเราต้องพิจารณาจะช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไร ขณะนี้มีมาตรการเบื้องต้นอยู่ระหว่างการหารือก็คือบรรเทาผลกระทบราคาก๊าซหุงต้ม LPG ให้กับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้ม LPG สำหรับร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง การช่วยเหลือค่าไฟฟ้าการช่วยเหลือเรื่องของราคาน้ำมันเบนซินในกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้างรวมถึงจะขอความร่วมมือให้กับผู้ค้า NGV ให้ตรึงราคาในช่วงวิกฤตพลังงานไปก่อนเป็นสิ่งที่รัฐทำได้ในเวลานี้นี่นะครับได้มีการพูดถึงนะครับว่าจะช่วยกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับกลุ่มเปราะบางนี้ก็น่าจะหมายถึงกลุ่มผู้ใช้บัตรประชาชนนะครับซึ่งหลังๆรัฐบาลจะเรียกว่ากลุ่มเปราะบางนะครับนายกท่านบอกนะครับว่าอันนี้คือมาตรการเบื้องต้นนะครับจะมีการให้วงเงินก๊าซ LPG ประมาณ100 บาทนะครับตอนนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับแต่คาดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับค่าแก๊สนี้นะครับนอกจากบัตรคนจนแล้วรัฐบาลก็เล็งจะให้ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมคนละครึ่งด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สรุปนะครับว่าจะให้กันวิธีไหนหรือแบบไหนนะครับก็อยู่ในช่วงขั้นตอนกำลังศึกษาอยู่นะครับแล้วราคาน้ำมันนี้ก็ดูแล้วน่าจะช่วยเฉพาะกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้างนะครับฉะนั้นเราต้องติดตามสถานการณ์วันนี้ราคาน้ำมันแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่หลายคนบอกว่าทำไมเมื่อราคาน้ำมันลงแล้วเราไม่ลดลงอย่าลืมว่าที่ผ่านมามันแพงเกินราคานี้อยู่แล้วไม่ว่าจะลงอย่างไรมันก็เกินลิตรละ30 บาทอยู่ดีนะครับมีแค่เฉพาะราคาของดีเซลทุกอย่างมันขึ้นทั้งหมดขอให้เข้าใจสถานการณ์ของประเทศไทยขอทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันถ้าเราไม่ร่วมมือกันขัดแย้งกันไปวิกฤตการณ์มันก็แก้ไขไม่ได้ถ้าพวกเราไม่เข้าใจกันหรือร่วมมือกันรัฐบาลและนายกก็พยายามทำทุกอย่างเต็มที่หลายอย่างนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ทุกกระทรวงต้องช่วยกันถ้าเรามุ่งหวังแต่จะใช้งบประมาณมากๆทุกอย่างมันก็คือปัญหาเพราะเรามีงบไม่เพียงพอรัฐบาลเป็นห่วงประชาชนขอให้เข้าใจตรงนี้ลองย้อนกลับไปดูที่ผ่านมาเราดูแลกันไปแล้วเท่าไหร่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกันผู้สื่อข่าวถามว่ามาตรการทั้งหมดจะต้องสรุปให้ได้เมื่อไหร่นายกกล่าวว่าภายในสัปดาห์นี้เขาหารือกันอยู่ซึ่งรัฐบาลประชุมกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันที่15 มีนาคมก็ประชุมอีกครั้งนำทุกเรื่องเข้ามาพิจารณาและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาอีกครั้งเมื่อเรียบร้อยแล้วจะนำเข้าหารือในครม.เพราะมาตรการต่างๆครม.ต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะการอนุมัติสิ่งต่างๆจะมีเรื่องงบประมาณด้วยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปรับวิธีการต่างๆต้องดูว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหรือไม่ ภาคการเกษตรจะต้องดูแลอย่างไร เรื่องอาหารสัตว์ก็สำคัญ เพราะปัจจุบันต้นทุนมีราคาสูง ทั้งข้าวสาลี ข้าวโพด แม้เราจะมีการผลิตอยู่พอสมควร ระหว่างนี้อยู่ระหว่างการหารือกับกระทรวงเกษตร เมื่อถามว่าราคาน้ำมันดีเซลรัฐบาลจะตรึงได้ในระยะเวลากี่เดือน พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจะตรึงเท่าที่มีเงินเหลืออยู่ ปัจจุบันมีอยู่ 40,000 กว่าล้านบาท วันนี้ใช้ไปจนเกือบจะหมดแล้ว ที่ผ่านมาใช้กันทุกวัน เพราะราคาที่แท้จริงของดีเซลควรจะเป็นลิตรละ 35-37 บาท แต่เราต้องตรึงไว้ที่ 30 บาทนานพอสมควร ราคาน้ำมันรอบบ้านก็ไม่ได้ถูกกว่าเรา เว้นแต่ประเทศที่มีแหล่งน้ำมันภายในประเทศ เมื่อถามว่าสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะไข่ไก่ รัฐบาลได้กำชับและดูแลอย่างไรพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าต้องกำชับและเป็นหน้าที่ของกระทรวงที่รับผิดชอบในการควบคุมราคา แต่ต้องดูว่าเป็นธุรกิจเช่นกัน ถ้าเราคุมราคาไว้ขณะที่ต้นทุนสูง จะให้ขายในราคาต่ำ ผู้ประกอบการก็คงประกอบการไม่ได้ ฉะนั้นต้องดูที่ความเหมาะสมให้เกิดความเป็นธรรม ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าอาหารไก่มันแพงนะครับ ถ้ารัฐบาลไปสั่งกดราคาไข่ไก่ไม่ให้สูงเกินไปนะครับ กดลงกดลงสุดท้ายคนเลี้ยงไก่ก็ไม่มีกำไร เมื่อไม่มีกำไรนะครับ สุดท้ายก็ไม่มีใครเลี้ยงไก่ ประเทศไทยก็ไม่มีไข่ไก่กินสุดท้ายไข่ไก่ขาดตลาดก็ยิ่งแพงหนักกันกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องดูหลาย ๆ ด้านนะครับ ดูทั้งในมุมผู้บริโภคแล้วก็ดูในมุมของผู้ประกอบการด้วยนะครับ เรียกว่าต้องหาความเป็นธรรมในจุดนี้นะครับว่ามันควรจะสูงหรือต่ำเพียงใดนะครับ อยากจะขอร้องให้ธุรกิจเอกชนต่างๆ ขอให้ลดราคาลงบ้าง ไม่ใช่ลดจากราคาเดิมก่อนมีสงคราม แต่อยากขอให้ลดในส่วนของกำไรลงมาได้หรือไม่ เรียกว่าลดเฉพาะในส่วนกำไรนะครับ ไม่ใช่ลดลงมาจนขาดทุนรัฐบาลก็ไม่ได้หวังขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ารัฐไม่ได้อยากไปควบคุมมาก จนทำให้ธุรกิจเดินไม่ได้ สิ่งสำคัญต้นทุนมาจากต่างประเทศจำนวนมาก ซึ่งไทยมีปัญหาตรงนี้อยู่ จึงต้องสร้างความเข้มแข็งด้านการผลิตเดินได้ด้วยตัวของเราเอง นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ที่ท่านนายกแถลงในวันนี้ตอนประมาณเที่ยงนะครับ ว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้างนะครับ ซึ่งท่านบอกว่าประมาณสัปดาห์นี้ก็น่าจะรู้ผลนะครับ ว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาแบบชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ที่เห็นกลุ่มที่ท่านนายกจะช่วยนะครับ ก็มีประมาณกลุ่มนายจ้างลูกจ้าง กลุ่มเปราะบาง กลุ่มบัตรคนจน กลุ่มพี่วินมอเตอร์ไซค์กลุ่มเกษตรกร แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับผู้ใช้ไฟฟ้า อาจจะรวมถึงผู้ใช้น้ำมันทั่วๆไปด้วยนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวนะครับ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า หรือมีความชัดเจนมากกว่านี้ ผมก็จะนำมารายงานท่านผู้ชมทันทีนะครับ